หลายคนถามว่าหนังสือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรเนี่ยสอนเรื่องอะไร หลักๆก็คือสอนให้คุณเกษียณเร็วขึ้น 20 ปี 30 ปี แล้วก็มีเงินไหลตลอดชีวิต โดยที่ตัวคุณไม่ต้องทำอีกแล้ว เป็นรายได้ 6-7 หลักต่อเดือนนะครับ ทีนี้ตอนที่เขียนเนี่ยก็จะมีคนถาม 2 เรื่องหลักๆ ก็คือ เอ๊ะ มันทำได้จริงเหรอ ทำแค่สั้นๆ แล้วสามารถเกษียณยาวๆ 2 แล้วไอ้คนเขียนมันทำได้แล้วเหรอ คำตอบคือใช่ทั้ง 2 ข้อนะครับทำได้จริงแล้วก็ทำได้แล้วนะครับ ทีนี้ หลักๆอย่างนี้ครับ หนังสือเล่มนี้จะพูดถึงความแตกต่างระหว่างรวย กับอิสรภาพทางการเงิน ระหว่าง active income กับ passive income ซึ่งอันนี้ผมเลยสำคัญมากๆ รายได้บนโลกมีแค่ 2 แบบเท่านั้น active income คือต้องทำถึงได้เงิน ไม่ทำก็ไม่ได้เงิน ส่วน passive income คือคุณไม่ทำ คุณก็ยังได้เงิน ซึ่งวันนี้ถ้าเลือกได้คุณก็เลือก passive income ทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกัน active income ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทั้ง act และ active ถึงจะได้ คือคุณต้องเอาแรง กับเวลาของคุณเนี่ย ไปแลกเงินโดยตรง แปลว่าวันนี้ถ้าคุณหยุด ถ้าคุณป่วย เงินก็ หายไปด้วยครับ ทีนี้มาดู passive income ที่บอกว่า ไม่ต้องทำก็ยังได้เงินมันมาจากไหน มันคือการเอาแรง กับเวลาเหมือนกันเนี่ยแหละครับ ใช้แรงและเวลาเหมือนกัน แต่เอาไปสร้างทรัพย์สินหรือว่า asset แล้วให้ asset เนี่ย สร้างเงินแทนคุณเหมือนกัน พอมีทรัพย์สินสร้างเงินแทนคุณแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แรงของคุณ ไม่ต้องใช้เวลาของคุณอีกต่อไป คุณจึงหยุดได้ ตัวคุณไม่อยู่ก็ได้ คุณไปเที่ยวก็ได้ แต่ยังมีเงินไหลเข้ามา ตลอดชีวิต และหนังสือเล่มนี้จะสอนว่าทำยังไงให้มี passive income ที่ massive ด้วย 6-7 หลักตลอดไป คราวนี้คำถามอะไรคืออะไรบ้างที่เป็น asset อะไรก็ได้ครับเป็น asset ไม่ว่าจะจับต้องได้หรือมองไม่เห็นได้หมดนะครับ เช่นหนังสือเล่มนี้ ก็สร้างเงินให้ผมทุกเดือนได้เหมือนกัน โดยที่ผมไม่ต้องทำ ก็เป็น asset ได้เหมือนกัน ทีเนี้ย ถ้ามีรายได้ คนละแบบชีวิต ก็ต่างกันฟ้ากับเหวนะ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ active income ที่เยอะนะครับ แต่วันนี้ถ้าคุณมี active income คุณจะได้ชีวิตที่หน้าตาเป็นแบบนี้ แน่นอนความสุขคือที่สุดของชีวิตใช่ไหมฮะ ทีนี้ความสุขมันต้องประกอบไปด้วยหนึ่งคือการเงินที่ดี 2คือต้องมีเวลา และ 3 คือต้องมี สุขภาพที่ดีด้วย เห็นด้วยไหมครับว่าคุณจะสุข 100% ได้คุณต้องมีครบหมดอะ เงินเวลาแล้วก็สุขภาพ มันคือ3กุญแจหลักๆขาดอันนึงก็ไม่ได้เช่นแบบรวยมาก100 กว่าล้านว่างทั้งวันเป็นมะเร็ง ก็ไม่ happy ใช่ไหมครับ สุขภาพดีเวลาเยอะไม่มีตังค์ใช้ ก็ไม่ happy เหมือนกัน มีเงินสุขภาพดียุ่งตลอดเลย ก็ไม่ happy เหมือนกัน ประเด็นคือแบบนี้ครับถ้าคุณเป็น active income คุณจะไม่มีวันได้3แท่งนี้พร้อมกัน นี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งนะ20ไป0ไป20ไป40ปี60ปีสมมติว่าตายที่100แล้วกันนะฮะอยู่ยาว ให้เห็นว่ามันไม่เคยได้พร้อมกันจริงๆอะ วัยเรียนไม่มีเงินแต่มีเวลาสุขภาพดี นี่คือช่วงของหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะเงินดี เวลาไม่เคยมี สุขภาพยังโอเค40 50เงินยิ่งเยอะ ยิ่งยุ่ง สุขภาพเริ่มแย่ละ60เกษียณ ตอนนี้ มีเงินละเพราะเก็บทั้งชีวิตเกษียณแล้วก็ว่างด้วย สุขภาพไปแล้ว แปลว่ามนุษย์คนหนึ่งอะครับ ทำงานตกประมาณ40ปีอะ เริ่มที่20เกษียณ60แปลว่าทำงาน40ปี40ปีของการเอาเวลากับสุขภาพ ไปแลกเงิน พอเกษียณก็เอาเงิน ไปเที่ยว แล้วก็หาหมอครับ นี่คือหน้าตาของ Active Income ส่วน Passive Income เป็นแบบนี้ ทำให้คุณได้ทุกแท่ง พร้อมกัน ที่สำคัญคุณไม่ต้องทำ40ปี คุณตัดศูนย์ทิ้งเนี่ย ทำเป็นแค่4ปี แล้วคุณได้แบบนี้เงินเวลาสุขภาพ ความสุขที่ 100% แล้วมี Passive Income 6-7 หลักตลอดชีวิต นี่คือหนังสือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับ